<laughs>
เราก็ตอนนี้กำลังจะเดินหน้าไป ดูหินสามวาฬครับพี่น้องปองไป
ใช่ค่ะ
ก็ด้านหน้านี่จะเป็นหินสามวาฬเลย เราต้องมาทำรูปแบบนี้ด้วยเหมือนได้จับหัววาฬตัวพ่อมาด้วยเนี่ย สวยครับสวย ครับผมตรงด้านหลังก็จะเป็นวาฬตัวแม่ครับผมตัวใหญ่มากๆเลยเหมือนปลาวาฬจริงๆครับพี่น้องปองป่ายครับผมเหมือนมากๆเลย
ใช่ค่ะ
ครับผมธรรมชาติสวยถ้ามาตอนเช้าๆนี่ผมว่าวิวจะสวยสวยกว่านี้ครับผมวิวหลักล้านจริงๆวิวหลักล้านเลย
เพราะว่า แดดเนาะมันก็เลย รถพร้อมกันแน่ เห็นไหม ลูกน้อย
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองป่ายทั้งหลายครับตอนนี้อยู่กับส้มแบ้ Channel เหมือนเดิมครับผม วันนี้ครับผมส้มแบ้พาเที่ยวอีก EP 2ครับผมวันนี้เราจะมาที่หินสามวาฬอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬครับผมนี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะพี่น้องปองป่าย ตอนนี้ครับผมก็เรากำลังมาดูด้านหลังนี่เป็นแผนที่ที่จุดที่เราจะขึ้นไปเที่ยวเนาะ ตรงหินสามวาฬแต่ว่า ก่อนที่เราจะขึ้นไป เราต้องมาที่จุด บริการนักท่องเที่ยวตรงนี้ก่อนเป็นติดต่อกับเจ้าหน้าที่ก่อนเนาะตอนนี้ก็นุ่มนิ่มก็กำลังไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่อยู่ไป เดี๋ยวสมแบบพาไปครับผม อ๋อต้องไปวัดอุณหภูมิจุดแรกก่อน
อันนี้จะเป็นจุดคัดกรอง
จุดคัดกรอง ตรงไหนตรงนี้ก่อนบ่ครับนี่ ไปนู่นบ่ นี่เนาะ
ตอนนี้จะเป็นจุดเดียวแล้วเพราะว่าคนมันไม่ค่อยมี
อ๋
<laughs> จะใช้จุดเดียวแล้วก็มีแอปไทยชนะ
อ
วัดอ๋อใช้หน้าผากตรงนี้เลยนะคะ
ก็มี ใช้หน้าผากเนาะ
คุณพี่มาจากจังหวัดอะไรคะ
มาจากสกลครับผม
คุณเขาลงชื่อให้แล้วใช่ไหม อ๋อลงชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ รถนะคะจะเป็นรถเจ้าหน้าที่อาสาเนี่ยจะพาขึ้นไปแบบนี้ ก็จะเป็นเหมาคณะเดียวกันเนี่ย มันจะได้ไม่เกิน10 คน แต่ถ้าเรามาแค่ไหนเราก็เหมา ขึ้นเท่าที่เรามาก็ได้หรือเราจะรอแชร์แต่ตอนนี้มาตรการโควิดถ้ามาต่างถิ่นคนละที่เขาจะได้แค่6เราจะเหมาส่วนตัวก็ได้หรือว่าจะรอแชร์ก็ได้แล้วแต่เป็นเหมาไปกับคันละ500จะพาไปตามจุดต่างๆ
ก็เป็นการ ลงทะเบียนครับตรงนี้มาวัดจุดคัดกรองโควิด แล้วก็จะมีรถเจ้าหน้าที่พาขึ้นไปเที่ยวครับผมเราก็มานั่ง รอแชร์กันดีกว่าหลายๆท่านขึ้นไปจะได้สนุก โอเคครับเราก็ได้ รถแล้วไป
มีน้ำกันหรือยังคะ
พร้อมกับ ยังเลยครับผม
งั้นเดี๋ยววนรถขึ้นไปซื้อนะ ติดไปสักกลุ่มละขวดก็ยังดีเดี๋ยวมันหิว
ไปเอาหน่อยไหม
ไม่เดี๋ยววนรถขึ้นไป
วนรถไปก็ได้
โอเคครับโอ้เราก็ได้ที่นั่งแล้ว
โอ้เจ้าขึ้นนี่
เจ้าขยับมาค่อยจะอยู่ฝั่งนี้ ครับผมเราก็ได้ ยานพาหนะที่จะขึ้นไปหินสามวาฬแล้วครับผมมี
ให้ตอน
นักท่องเที่ยว
ผมดูในคลิปไม่เป็นอย่างนี้
ด้วย
มันเป็นเก้าอี้ไม้ฮะ
ตอนเป็นหลายหลายคันพี่
หลายคัน สำหรับ6 คน
โอ้ทางชัดเลย
ให้เดินขึ้นไปไว้แล้ว
เจ็บหัวเข่าเลยพี่ ได้ไหม
ร้านทำ
ร้านทำ
ครบแล้ว
ครบแล้วครบแล้ว
ครบแล้วครับ
โอ้ตรงนี้ โอ้ตรงนี้เย็นเย็นตรงนี้
เนาะ แม่นั่งลงนะคะ
นั่งแล้วครับนั่งแล้วครับ เพื่อความปลอดภัยครับผมเพื่อความปลอดภัย
FC จะมองไม่เห็น
3 วาน
ไป3 วาน
การเดินทาง ขาไปสามวานก่อน ชมวิวก่อน ค่อยเดินสามวาน โอเค นี่จุดชมวิวนะคะ
ยังไงป๋าจะเข้าห้องน้ำแล้วนี่
ไม่เอาแล้ว
ครับผม
โอเคแล้วไม่เอา
มาถึงจุด ด้านบนเลยบนยอดเขาเลยเนาะพี่เนาะ พอดีมาเจอกับ
เจ้าหน้าที่ก็
อีกช่องหนึ่งครับผมช่องอะไรเนาะนี่ช่อง
ลุงออสพาเที่ยว
ลุงออสพาเที่ยวเนาะก็มาทำคลิปเหมือนกันพอดีเลย
เที่ยวไป
เที่ยวไปกับลุงออสเนาะ
อันนี้จุด ชมวิวถ้ำฤาษีสามวาฬเราอยู่ฝั่งนี้
ชึบ
นี่ก็เป็นจุดชมวิวฤาษีใช่ไหมคะ
จุดชมวิวถ้ำฤาษีครับฝั่งนี้แล้วก็สามวาฬเราอยู่ฝั่งนี้
อ๋อสามวาฬที่ฝั่งนี้ตรงนี้คือจุ
เราจะไปไหนก่อนก็ได้
ดถ้ำฤาษี
สามวันต้องเดินไปไหม
เดินครับเดินทุกจุดครับตรงที่แต่ตรงนี้ก็อยู่ประมาณใกล้ๆนี้
เดินค่ะเดิน
เอาตรงนี้ก่อนไป อ๋อตรงนี้ไงที่มีโฆษณาครับผม มีโฆษณาที่มาถ่ายทำอยู่ตรงนี้แหละ ไป นี่ครับผม จุดนี้คือจุดถ้ำฤาษี ด้านหน้านี่ครับผมด้านหน้านี่จะเป็นจุดถ้ำฤาษี ก็จะมีเมื่อก่อนเคยมีโฆษณามาถ่ายทำอยู่ตรงนี้แหละ ตรงนี้คือบน สูงสุด ตรง เขาเรียกภูสิงห์ใช่ สุดแล้วด้านบนเลย นี่ครับผมด้านหน้าโอ้ สุดยอดครับผมวิวสุดยอดเลย วิวระดับหลักล้านเลยพี่น้องโอเคนี่ดู โอ้ดีครับผม เดี๋ยวอย่าไปใกล้เด้ออย่าไปใกล้เด้อ อ๋อมีเจ้าหน้าที่จะทำเส้นไว้นี่ครับผม ห้ามเดินข้ามเส้นนี้ไปเพราะอันตรายอันตราย วิวสวยมากเลยถ้ามาดูตอนเช้าๆผมว่า ตอนเช้าๆนี่จะสวยเลย น้ำโขงไหมวะพี่ตัวนี้ น้ำโขงกับบ่ไก่นะพี่เนาะตรงนี้เนาะ ตรงไปที่5 กิโลห้อน้ำโขง ข้ามไปโน้นจะเป็นแควงอย่างทั้งคุณ ปากกระดิ่งอ๋อ นี่ครับผมตรงนี้ด้านหน้านี่เป็นน้ำโขงนะพี่น้องปองไป น้ำโขงครับผมนี่ ฝั่งนู้นก็จะเป็นสปป.ลาวแล้วครับผมฝั่งนู้น โอ้แต่ว่าวิวด้านล่างนี่สุดยอดครับพี่น้องปองไป โอ้คอยละเสียวสันหลัง สม ด้านหลังก็จะเป็นประเทศลาวครับผมสปป.ลาวแม่น้ำโขงจะกั้นไว้ ข้ามไปก็จะเป็นเมืองปากกระดิ่งปากกระดิ่ง ปากกระดิ่ง สวยครับสวยถ้ามาตอนเช้าเช้า ถ้ามาตอนเช้าเช้านี้ผมว่าภาพจะสวยมากๆเลย ครับผมวิวจะสวย ช่วงหน้าหนาวก็จะมีทะเลหมอกด้วย เจ้าหน้าที่บอกว่าจะมีทะเลหมอกด้วย สวยครับผมสวย FC ท่านใดพี่น้องป้องไปทางไหนที่ยังไม่เคยมาครับผมก็ลองมาเที่ยวได้ที่จังหวัดบึงกาฬเด้อ ครับผมหินสามวาฬครับพี่น้องครับผม ไปเดี๋ยวเดินไปดูนุ่มนิ่มก่อน ไปนู่นก่อน วิวมุมนั้นก่อน ไม่ได้ก่อนเจ้านะ ไปเราจะไปหินสามวาฬกันพี่น้อง นี่คือจุด ถ้ำฤาษี แต่ถ้าเดินไปด้านหน้านิดนึงครับผม เป็นหินสามวาฬแล้ว โชคดีครับวันนี้ที่เราเอาหมวกมาด้วย เพราะมันร้อน ร้อนมากเลยแต่ว่าก็มีที่พัก ด้านบนก็จะมีที่พักมีศาลาและมีห้องน้ำให้ด้วยครับผม ไม่ต้องห่วงเรื่องห้องน้ำ เพราะเจ้าหน้าที่จะทำไว้บริการนักท่องเที่ยวตลอดเลย น้ำมาหน่อย ได้มีคนแล้ว วันนี้เป็นไง
ก็
ธรรมชาติ
ร้อนนะแต่ก็
ร้อนเนาะ
ดี
ก็ดีสวยเนาะถ้ามาหน้าฝนนี้ ผมว่าน่าจะสวยกว่านี้เพราะว่า ใบไผ่มันจะเขียวชอุ่มแล้วก็จะมีหน่อไม้มีธรรมชาติอุดมสมบูรณ์กว่านี้เนาะ
ใช่
ตอนนี้เรามายังเป็นช่วงที่หน้าเขาเรียกอะไรหน้าหนาว ใบไม้มันก็เลยผัดใบ
แต่ว่าถ้ามาช่วงนี้ก็ดีนะจะเป็นช่วงเช้าๆอ่ะจะเห็นทะเลหมอกแบบสวย
ถ้ามาตอนเช้าๆเนาะ
ใช่เพราะว่า เห็นเจ้าหน้าที่บอกว่าแต่ก่อนจะมีคนมากางเต็นท์
เดินนอนเนาะ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่ขึ้นมาแล้วอย่าลืมคือน้ำดื่ม
น้ำดื่มนะต้องมีนะ
น้ำดื่มโอ้นะครับนมนิ่ม
นุ่มนี่ไม่เคยขาด <laughs> ต้องมีนะน้ำดื่ม <laughs> เดี๋ยวเราไปนู่นเพราะว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็ตาม
<laughs> ฉลาดดีฉลาดดีเลย นี่ครับผมนี่คือจุดทางเข้าหินสามวาฬนะครับผม ไป
แต่ว่า ถ้า พูดถึงอ่ะ มันมีเขาที่อยากจะขึ้นไปถ้าแบบแรกๆก็จะ
เราก็ตอนนี้กำลังจะเดินหน้าไป ดูหินสามวาฬครับพี่น้องปองไป
ใช่ค่ะ
ก็ด้านหน้านี้จะเป็นหินสามวาฬเลย ครับผม แต่ว่าอากาศจะร้อนหน่อยเพราะว่าเราขึ้นมาตอนประมาณ
เที่ยงเลยค่ะ
เที่ยงพอดี ก็หลังจากที่มาเที่ยวตรงนี้แล้วก็จะไปหาอะไรทานครับผมเพราะตรงนี้ร่มดี
เดี๋ยวพาไปเที่ยวต่ออีกค่ะ
เย็นดี ใช่ด้านหน้าก็จะเป็น
พี่ระดาต้องแนะนำที่เที่ยวอีกนะคะ
จุดหินสามวาฬเลยไปติดตามไปกับส้มแบ้แล้วก็นุ่มนิ่มเลยครับผม แต่ว่าป่าไผ่ตรงนี้โอ้โหสุดยอดเลย ถ้ามาหน้าฝนเพราะว่าหน่อไม้จะเยอะมากๆเลยครับ
แล้วเน็ตเราก็หมุนติ้วๆนะ
นี่ไง วานตัวแม่เจ้าหน้าที่ก็จะเขียนไว้
พ่อขึ้นไป
วานตัวพ่อขึ้นได้ไม่เกิน50คน จุดด้านหน้าคือจะเป็นวานตัวพ่อ เนี่ยตรงไปเป็นวานตัวพ่อครับผม แต่ถ้าวานตัวแม่เราก็ต้องไปตรงนี้ ตรงทางตรงนี้ ครับผม ก็บอก FC เลยว่า
หมุนหมุนหมุนค่ะพอดีเมื่อกี้ไม่มีสัญญาณกับพี่เจโนะ เนี่ยตอนนี้จะขึ้นไปวานตัวพ่อใช่ไหม
ใช่ ด้านหน้านี่คือวานตัวพ่อครับพี่น้องครับ มาถึงแล้วครับผมมาแล้วมาแล้วถึงแล้วนี่คือวาน ตัวพ่อก่อนไปมาเลยสุด3 2ตัวนี่ นี่ครับผมนี่คือวานตัวพ่อ นี่คือวานตัวพ่อครับพี่น้องครับนี่ โอ้สุดยอดเลย วานตัวแม่จะอยู่ฝั่งนู้นครับผม ลูกจะอีกตัวหนึ่งอยู่นู่น
ส่วนมากที่นี่จะ
ไม่มีใครไป
ไม่มีใครไปเนาะ
ใช่มันทางมันเข้าไปยาก
ทางไปยากแล้วก็
นี่ครับผม
หายไปด้วยไม่เห็น
ครับผมด้านหลังก็จะเป็น วิวธรรมชาติครับด้านใต้ก็จะเป็นสวนยางเลยแต่ว่าตอนนี้ครับผม เสียวมากๆเลยครับผมเดี๋ยวให้นุ่มนิ่มอยู่ด้านหลังก่อนนี่ มุมนี้ นี่ครับผมมุมนี้นี่ ครับผมตรงด้านหลังก็จะเป็นวาฬตัวแม่ครับผมตัวใหญ่มากๆเลยเหมือนปลาวาฬจริงๆครับพี่น้องปองป่ายครับผมเหมือนมากๆเลย
ใช่
ธรรมชาติสวยถ้ามาตอนเช้าๆนี่ผมว่าวิวจะสวยสวยกว่านี้ครับผมวิวหลักล้านจริงๆวิวหลักล้านเลย
แดด มันก็เลยมองไม่
เราขึ้นมาตอนเที่ยงพอดีมันก็เลยร้อนนิดนึงร้อนนิดนึงเนาะแต่ว่า ก็ยังสวยเหมือนเดิมยังสวยครับแต่ว่าตอนเช้าๆหรือตอนค่ำๆเราจะเห็น ดวงอาทิตย์ขึ้นหรือดวงอาทิตย์ตกนี่มันจะสวยกว่านี้แน่นอนเลย ต้องขึ้นมาตอนเช้าๆเลย ไม่งั้นก็ตอนประมาณสัก5 โมงเย็น6 โมงเย็นนี่จะสุดยอดสวยเลย ผมวิวหลักล้านสวยมากๆเลยไป เราจะเดินไปวาฬตัวแม่กันครับ
เดี๋ยวนิ่มจะพาไป
เราจะข้ามไปฝั่งนู้น วาฬตัวแม่กัน ตามไปกับส้มแบ้ Channel แล้วก็นุ่มนิ่มหวานใจส้มแบ้เลย
วานตัวพ่อนี่คือตรงไปเลย
วาฬตัวพ่อคือตรงมาเลยตรงจากทางเข้าเดินเข้ามาก็จะเป็นวาฬตัวพ่อเลย
เราขึ้นมาเนาะไม่ได้
ขึ้นมาเราก็มาสอง สวยครับสวยแต่ท่านใดที่พาเด็กๆมาด้วยก็ต้องระวังนิดนึง สวยครับวิวสวยมากๆเลย
น้องนิ่มขาสั่นหมด
มันก็จะเป็น
ใจ
อะไรเป็นธรรมชาติ ฝีมือของธรรมชาติ สรรสร้างขึ้นมา ไม่รู้ว่า หินตรงเนี้ย มันกี่ล้านปีมาแล้ว สวยมากๆเลยครับผม แล้วก็เป็นเรื่องบังเอิญที่มันเหมือนกับปลาวาฬมากๆเลย ก็ท่านใดนะที่ยังไม่เคยมาก็ ลองมาเที่ยวได้ครับผมที่จังหวัดบึงกาฬเด้อ เตรียมที่จะไป วาฬตัวแม่ โอ้ร่มนะเขาก็ มันจะเป็นซุ้มป่าไผ่เลยครับนี่ตรงนี้ เป็นซุ้มป่าไผ่ โอ้เย็นนะเขาร่มนะ วาฬตัวลูกนี่มัน
แม่บอกอ้วนเลย
<laughs>
ดูนะ
มาออกกำลังกายละลายไขมันครับผม สบาย ขึ้นตรงนี้ก็ได้ นี่มาแล้วครับมาแล้ว ครับผมตัวนี้จะเป็น วาฬตัวลูกนี่วาฬตัวลูก แต่ว่าส่วนมากนักท่องเที่ยวจะไม่ได้ไปเพราะว่า ตรงหลังอ่ะมันความกว้างมันนิดเดียว กลัวนักท่องเที่ยวจะตก
ท่านก็ธุดงค์ผ่าน ค่ะตอนนี้ก็คงใกล้จะถึง
นี่ครับผมนี่คือหินสามวาฬ วาฬตัวแม่ครับผม ครับผมเมื่อกี้เราไปจุดนั้นมา วาฬตัวพ่อ เหมือนมากๆเลย โอ้ย ปล่อยกระเมยละพี่น้องเอ้ย ยังสำนิกกระเมยได้ ข้างหน้าก็จะมีนักท่องเที่ยวพี่น้องนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนี่ถ้าเป็นหน้าฝน ก็จะมีแอ่งน้ำตรงนี้ด้วย นี่มันหน้า แล้งแล้ว นี่ ด้านหลังก็จะเป็นวาฬตัวพ่อที่เราไปมาเมื่อกี้นี่ครับผมนี่ เราจะเดินอยู่ตรงนั้น ด้านหลังก็จะเป็นหัวตรงที่นุ่มนิ่มเดินไปจะเป็นหัวของวาฬตัวแม่ ตัวเนี้ย นี่ภาพบรรยากาศสวยมากเลยครับผมนี่ เราต้องมาทำรูปแบบนี้ด้วยเหมือนได้จับหัววาฬตัวพ่อมาด้วยเนี่ย สวยครับสวย ถ้ามีรูเป็นรูปตาด้วยจะเหมือน มากๆเลย ไป เดี๋ยวผมจะเดินไปตรงหัววาฬตัวแม่กัน สวยครับสวย แต่ว่าเสียงเดียวคือ เรามาช่วงตอนเที่ยงมันอากาศมันร้อน <laughs> เจ้าหน้าที่ก็ให้คำแนะนำดี คำแนะนำดีมากๆเลย ฮะ75 ล้านปีป่ะพี่ ปาดถั่ว
เรานักธรณีวิทยาเขาบอกว่าเรา75 ล้านปี
ปาดถั่ว75 ล้านปีได้พี่น้อง
ก็ยุคไดโนเสาร์เลยครับ
ยุคไดโนเสาร์เลย
ยุคไดโนเสาร์นะ
75 ล้านปี แล้วก็เป็นบังเอิญครับพี่น้องครับมันคือกันกับปลาวาฬพอดีเลยครับผม3 ตัวพ่อแม่ลูก จักมันไผมาเป็นคนมาปั้นไว้ก็มาคือคักแท้ยังวะ ครับผมอย่าไปไกลมองนั้นเลยเด้อเจ้าเด้อ ร้อนครับร้อนเดี๋ยวเราจะไป พัก เหนื่อยอยู่ตรง ป่าไผ่ก่อน
ก็แม่เหนื่อย
เหนื่อยครับเหนื่อย ก็ ท่านใดที่ยังดูไม่หายเหนื่อยเนาะเข้าไปดู เดี๋ยวเข้าไปดูในช่องส้มแบ้ Channel เด้อ
ก็ฝากเข้าไปดูคลิปของเราด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากกดติดตามให้เราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ใช่อย่าลืมไปเที่ยวเอง
ชึบชึบ ก็จะเป็นเนินลงมาแบบนี้ชันๆนิดนึง ได้ป่ะเจ้าได้ป่ะ
พี่ใส่รองเท้าผ้าใบ
ด้านหน้านี่ก็เป็น ทางป่าไผ่แล้วก็โอเคครับโอ้ร่มรื่นเย็นสบายแล้วทีนี้
เหนื่อยมากตอนนี้ก็หมุนแล้วนะเข้ามาก็หมุนหมุน
ก็จะเป็น ซุ้มป่าไผ่ ทางที่เราจะเลี้ยวเข้ามาตรงวาฬตัวแม่นี่แหละ ก็จะร่มรื่นหน่อยเพราะว่าเขาร่มแล้วร่มป่าไผ่ แต่ถ้ามาหน้าฝนผมว่า
หมุนเมื่อกี้เหลือ19ขั้น
แถวเนี้ย หน่อไม้จะเยอะมากๆเลย
ตอนนั้นมาเจ้าหน้าที่บอกว่าไงว่านี่ไงเก็บได้
โอ้ เราก็มาเจอกับนักท่องเที่ยวอีกกลุ่มหนึ่งแล้วครับผมนี่อุตส่าห์เก็บกิ่งไม้มาเป็นร่มเลย
ร้อนนะ ขึ้นมาตอนเที่ยง
<laughs> มาอีกคณะหนึ่งแล้วครับผม นักท่องเที่ยวก็ทยอยมาเรื่อยๆครับผม ไปตัวนี้ครับไปตัวนี้ก่อนไปวานพ่อก่อน แล้วค่อยเลี้ยวไปตรงนี้นิดเดียวก็ถึงวานแม่ครับผม